คนมารอดูเวทมนต์เยอะแล้วเร็ว
ที่คือของเรา
เวทมนต์มาดูลุงแมวเลย อ่ะ โอเค
ถ่ายใบปะเมื่อกี้หนูไม่ได้
นี่ไงคุยกับคุณผู้ชมเมื่อกี้ก่อน
ถ่ายใหม่ก่อน อีกรอบเดียวค่ะป๊าป๊า
เมื่อกี้หลุดเพราะว่าปล่อยให้น้องอยู่คนเดียวครับ เดินไปหยิบของให้นางรีวิวขอโทษด้วยนะครับ ไม่ใบเตยเพิ่งบอกว่าให้น้องอยู่คนเดียวไม่ได้โทษครับ พี่มนต์เอาเอฟเฟกต์นี้เหรอ ป๊าป๊าหน้าเหมือน ไหนดูดิ เออใช่ครับหน้าสวยเกิน อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้พอได้อยู่ มาเร็วเป็นมนต์คนผู้ชมเขาตามมาจากไลฟ์เมื่อกี้ลูก หนูยังรีวิวน้ำมันมวยไม่เสร็จเลย เป็นมน
โอเคเราแป๊บหนึ่งจะ
เร็วๆเดี๋ยวต้องนอนแล้วลูก4 ทุ่มแล้วนะคะ พ่อให้อีก10 นาทีนะหนูจะ ไลฟ์กับคุณผู้ชมเปล่าคุณผู้ชมเขาดูอยู่
ไลฟ์หนูขอ
ถ้าหนูยังเล่นป๊าป๊าให้แค่5 นาทีนะ คุณผู้ชมรอหนูอยู่เลยรอให้หนูให้รางวัลอยู่นี่เร็วๆขอบคุณครับ ฝากเขาจอเข้าใจด้วยนะครับอยากเห็นน้องเร็วๆเวทมนต์
โอเค
พอแล้ว ไอ้นั้นเดี๋ยวเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ลูกพอพ่อให้อีก10 นาทีอะ
สั่งแป๊บนึง
เร็วๆเร็วๆพ่อให้อีก10 นาที
เสร็จยังได้ยัง
ไม่เวทมนต์มาหรือยังคุณผู้ชมรออยู่ มาเร็ว
โอเครอแป๊บ โอเคเดี๋ยวขอดูก่อนเช็คก่อน
ไม่ต้องเช็คแล้วค่ะเร็วคุณผู้ชมรออยู่เร็ว มารีวิวต่อค่ะคุณผู้ชมอยากรู้ค่ะว่าแป้งกับน้ำหอมดียังไงเร็ว
ใกล้จะเสร็จแล้ว
มานี่คุณผู้ชมรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคอ่ะ
อันนี้ค่ะจะมารีวิวกันนะ
รีวิวอะไรต่อคะน้ำมันมวยก่อนน้ำมันมวยก่อน น้ำมันมวยช่วยอะไรคะ
น้ำมันมวยช่วย รักผีป๊าป๊าให้เข้าลงไปแล้วก็สวยเลยค่ะ
น้ำมันมวยก็สวย
แซ่บบุจี
<laughs> โอเคอ่ะต่อ อันเนี้ย
รู้ไหมทุกคนทายก่อนนะคะว่า อีกอันนึงคืออะไร
ขอบคุณรางวัลก่อนขอบคุณรางวัลก่อนขอบคุณก่อนคนให้รางวัล
เรามาเล่นเกมกันไหมคะโอเคค่ะมา
เกมเลย
ลองทายดูนะคะว่าคุณผู้ชมกี่ไหน
เวทมนต์เล่นกลให้คุณผู้ชมดูดิเวทมนต์เขาอยากเห็นกลมือกลมืออะกลมือหายทำไง
โอเค หนึ่งก่อนใช่ไหม
อ่ะโอเคทำให้กล้องเห็นได้ลูก
ฟึบ
อึ๊บ
ฟึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟึบ ชึบ
เฮ้ย โอเค
เร็วไหมคะ
แล้วลิ้นน่ะลิ้นทำไงลิ้น กลลิ้นฮึบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหลิ้นไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะโอเคมีกลอะไรอีก เล่นกลอะไรได้อีก ตาเหล่ได้ไหม
โอเค
โอเค
<laughs>
<laughs> ทำอะไรได้อีก แล้วแต่หนูเลย
ทุกคนทายดูนะคะว่า
อ่า
จะมีอะไรหนูขอปิดตาก่อน
อืม
ป๊าป๊าเอามาให้ดูนะก็แล้วเอาแบบนี้มา
อ่าป๊าป๊าหยิบอะไรเวทมนต์ก็สามารถรีวิวได้หมดเลยนะเวทมนต์หลับตาก่อนถ้ามุดป๊าป๊าหยิบอะไรใส่มือเวทมนต์เวทมนต์เอามือไว้นี้เวทมนต์สามารถรีวิวได้หมดเลยนะ
โอเคป๊าป๊า ค่ะ
ปิดตาค่ะ ปิดตาอึ๊บหนึ่งสองสามปึ๊บอันนี้อะไรคะรีวิวเลย
ที่มัดผมค่ะ
แล้วมันช่วยอะไรได้บ้างคะ
มาช่วยมัดผมค่ะ
โอเค
อย่างเดียวนะคะนี่มากของแม่
โอเคหลับตาต่อค่ะหลับตาต่อหลับตาแล้วแบมือหลับตาแล้วแบมือ อึ๊บ อันนี้อะไรคะ
ที่หนีบผมค่ะดีแบบนี้ค่ะ
ฮึบโอเค ฮึบอ๋อดีแบบนี้เหรอคะ
ค่ะ
โอเคหลับตาหลับตาหลับตาแบมือนี่อะไรคะ
ถุง
นี่คืออะไรคะ
ที่แม่กินไป ก็คือกลางคืน
อ๋อกินอะไรกันคะอันนี้อะไร
อันนี้
อันนี้คืออะไรคะ อะไรแซลมอนคะ
อะไรแซลมอน
ข้าวเกรียบแซลมอน
ค่ะ
โอเคเวทมนต์ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอเคกินหมดแล้วค่ะเอาหลับตาหลับตาแบมือค่ะ ฮึบ
เจอของแม่หนูรู้ค่ะหนูเพิ่งเจอมา
มันคืออะไรคะ
อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูที่ทาปากค่ะ
อ๋อ
หรือว่ามันก็ได้เป็นสีแดง
มันเหมือนไอติมเลยนะเป็นลิปมันใช่ไหมคะ
มันเหมือนไอติมป่ะ
โอเค
เหมือนไอติมวอ
ป๊า เหมือนหอมไหมคะดมดิกลิ่นเป็นไงคะ ไหนป๊าป๊าดมดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป๊าป๊าดมดิ ป๊าป๊าดมดิ
พอไป
กลิ่นมันเหมือนอะไรคะ ขนม ขนมฝรั่งใช่ไหม
ขนมฝรั่งแบบ
อืม
น่าจะคงเขา คงแบบ หรือว่า
พูดไปลูกพูดไปอ่ะ
รสชาติป๊าป๊าห้ามไปเลยนะแล้วก็
ไม่ไปไม่ไปไปไม่ได้แล้วไปแล้วเดี๋ยวหลุด โอเคอ่ะหลับตาใหม่มีอะไรให้รีวิวอีกอันหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวขอปิดก่อน
อ่ะปิดก่อนค่ะปิดดี
แล้ว ป๊าป๊าทีนี้น่าจะเป็นน้ำหอมหรือของผู้ป๊าหนูคิดไม่ออกอะ
ๆ ปิดก่อน หลับตาค่ะหลับตาค่ะหนึ่งสองสาม รีวิวค่ะอันนี้อะไร
ยาดมค่ะ
ยาดมช่วยอะไรคะ
ดม <laughs> น้ำมูกไหลต้องดม
อืม อืม มันดมตอนไหนได้บ้างคะ
มองลมตอนขับรถแล้วก็เดินค่ะ
เพราะอะไรทำไมขับรถถึงต้องดมคะ มันเมารถเหรอ
เมารถหรือว่าอาการผู้นั่งหรือว่าเมาก็ได้เราก็ขาดยาดมแล้วก็ยาดมค่ะ
โอเค น้องเวทมนต์พูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไหนพูดหน่อยสิคะ
เดี๋ยวพูด Speak English
Speak English สิคะ What's your name?
เวทมนต์
เวทมนต์ How old are you?
How เวทมนต์ is beautiful.
Yeah, เวทมนต์ beautiful.
Yes.
How เวทมนต์ how old are you?
เวท
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
มนต์
four เท่าไหร่ครับ four
สีเขียวครึ่ง
สี่สี่สี่ครึ่งเหรอ4 ขวบครึ่งเหรอภาษาอังกฤษ
สีเขียวครึ่ง
10 ขวบครึ่งโอเค
Yes.
เวทมนต์พูดภาษา พม่าได้ไหมคะ
มีกระบาชิ
ภาษาจีนได้ไหมคะ
นี่หาว
อันนี้ฮะโอเค แล้วมีเพื่อนชื่ออะไรบ้างคะบ่าว
ซีซีเป๊ปแล้วก็บอกอ่าง
บ่าว <laughs> เจ๊เปี้ยวบ่าวอังนี่เป็นคนประเทศอะไรครับบ่าวอัง
<laughs> แล้วก็เจเปี้ยว แต่เขาโตแล้ว
อ๋อโอเคบ่าวอังเป็นคนประเทศอะไรคะ
คนไทย
ทำไมคนไทยชื่อบ่าวอังคะ เวทมนต์รู้สึกยังไงบ้างที่ถามคุณพ่อบ่อยๆถึงแผ่นดินไหววันนั้นเวทมนต์กลัวไหมคะ
กลัวร้องไห้
เพราะอะไรแล้วเวทมนต์ถึงถามป๊าป๊าว่าตึกนี้
หนูกลัวพัดหล่นลงไปแล้วก็เราไม่ได้ไว้พัดต่อ
อ๋อกลัวพระหล่นแล้วไม่ได้ไหว้พระ เวทมนต์รู้ไหมว่านี่เป็นครั้งแรกที่เวทมนต์เกิดมาแล้วเจอแผ่นดินไหวใช่ไหม
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างสงสารคนพม่าไหม สงสารไหมคะ
ที่ตึกถล่มสงสารแล้วก็ที่พม่าสงสาร
สงสารอืม อ่า
ตาตีคนแล้วป่ะ
โอ้เสียชีวิต หลายคนอยู่ลูกโอเค เราก็
เขาไม่รู้ใช่ไหมว่าแผ่นดินไหว
เขาไม่รู้เขาไม่มีใครรู้เป็นภัยธรรมชาติลูกโอเคลุงเคยเตะฟุตบอลกับคุณพ่อนะครับ
อะ
โอเคอ่ะรีวิวต่อนะคะ เฮ้ยเวทมนต์มีคนให้อะไรไม่รู้
อ่ะป๊าป๊าเล่นมือก่อน
อ่ะ หลับตาเลยหลับตาโอเค นี่อะไรคะ
กระดาษทิชชู่ค่ะ
เอาไว้ทำอะไรคะ
หนูได้ยินเสียงกระดาษทิชชู่แล้วน่าจะเป็นกระดาษทิชชู่ค่ะได้ด้วย
อ๋อ อ๋อฉีกได้ด้วยโอเค
ต่อไป
โอเคหลับตาต่อนะคะ
สั่นกระดิ่ง
กระดิ่งไว้ทำอะไรครับภาษาอังกฤษอะไรคะกระดิ่ง B E W L
B E S Bell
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 โอเค เวทมนต์สามารถร้องเพลงของคุณแม่ใบเตยได้ไหมคะมีคนถามอ่ะ
ได้ค่ะ สกัดดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันสกัดทันที ให้ตามมาดังความให้สกัดออกมาออกไป
อืม
นี่ค่ะ
รู้ไหมว่าแม่มีเพลงอื่นอีกแม่มีเพลงอะไรอีก แม่มีเพลงอะไรอีกแน่นอกร้องได้ไหมคะแน่นอก
หนังยกออกเย่ไปใจก็ไม่นำไปที่ใจทะเลาะเย่ไม่ยกออกเย่ไม่ย้ายออกเย่เอเวอร์นี้คอจะไปชอบชอบชอบ
อืม เออ เออ เย่ โอ้ยมนต์เก่งมากเลยค่ะเวทมนต์สามารถร้องเพลงของพี่ลิซ่าแบ็คพิงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ร้องหน่อยค่ะ ร้องหน่อยค่ะ
แต่งเลย
อ๋อเต้นด้วยเหรอคะอ่ะยืนเต้นยืนเต้นโอเค
ลาพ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 า
อ่า
ลาเพลงคืออาวิโฮลังกุชีฟลังกสตา
อืม
ฮากิชิโซลากิเลกาจี คณะคำคำนันนี่ก็ถึงไลสัมกาย
ชื่อเพลงอะไรคะเพลงนี้
อันนี้
ชื่อ ชื่อเพลงอะไรคะอ่ะนั่งก่อนค่ะคนสวยนั่งก่อนค่ะ โอเค
ชื่อเพลง
เพลงอะไรคะ
ของ พี่ลิซ่าหรือว่าเจนนี่
เจนนี่โอเคอ่ะนั่งต่อ ไหนพ่ออ่านให้โอ้ยรีวิวน้ำมันมวยแล้วหมดที่รีวิวแล้วค่ะขอบคุณครับสำหรับหมวกคาวบอยนะครับ
Boy, yes, boy.
โอ้ยมนดูหัวใจเต็มเลย181ดวงแล้ว
Boy, yes, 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 ผู้ชายผู้ชาย
น้องเวทมนต์ดูได้น่ารักโอเคน้องเวทมนต์โอเค
ไม่ใช่มือแบบว่าอย่าล้อเลยอะ
อ้าวมือป๊าป๊าก็รีวิวได้นี่เวทมนต์ก็ต้องสามารถ adapt ได้ว่ารีวิวยังไง อ่ะรีวิวมือป๊าป๊าหน่อยค่ะ
เสียงแรงเหมือนกันมาก
เส้นเลือดเหมือนกันไหมอ่ะให้คุณผู้ชมดูดิเหมือนกันปะมือยังเหมือนกันเลยอ่ะดูดิ
ใช่เส้น
เป็นไปได้ไงอ่ะ มือพ่อกับลูกยังเหมือนกันเลยใช่ไหมคะนิ้วก็เหมือนกันไหม
ค่ะ
แล้วดูลายเส้นนี้ลายเส้นเราเหมือนกันไหม ให้คุณผู้ชมดู
เส้นเลือกเหมือนกันไหม
เส้นเลือดเหมือนกันไหมยังไม่มีเอาไว้เมื่อเรามือประกบกันนี้เอามือประกบกันนี้ ประกบกันนี้ เอาละแบร์คุณผู้ชมดู นี่โอเค support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ โอเค
ปิ๊บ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 
ไว้มือเล่นกลเล่นกลต่อเล่นกลที่คุณปู่สอนป๊าป๊าหักนิ้วโป้ง
ป๊าป๊าสองมือได้ไหมอ่ะ
ได้ อุ้ยเวทมนต์ได้หงด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ป๊าก้าทำไง
เวทมนต์ทำเองเลยนี่เอามือมาต่อนี้มันทำเองเลยนี่เอามือมาต่อนี้ แล้วก็เลื่อนนิ้วโป้งไปทำให้เหมือนนิ้วโป้งเลื่อนออกไปเฮ้ย รีวิวแป้งแม่ต่อสิว่าแป้งแม่เบอร์อะไรแป้งแม่อันนี้เบอร์อะไร
ให้ดูเบอร์อะไรคะทุกคนทายดู
ทำไมเวทมนต์ถึงชอบแต่งหน้าคะมีคนถาม
ก็เหมือนแม่ค่ะ
บอกว่าเวทมนต์ยังเด็กอยู่ไม่ควรแต่งหน้าบ่อยเลยนะคะ
ก็หนูมีเครื่องสำอางเด็กด้วยค่ะทุกคน
อ๋อทุกคงนะคะคิ้วขอบคุณครับ เครื่องสำอางเด็กนี่แต่งแล้วไงคะเด็กไม่แพ้เหรอหรือยังไง
เด็กไม่แพ้เพราะ พอหนูถ่ายของเซ็งหนูก็แต่งของผู้ใหญ่หรือเด็กก็ได้
อ๋อของเทงนะคะทุกคง
ดูนะพี่ทุกคนจะทำอะไรให้ดู
โอเค นี่คืออะไรคะคนอื่นไม่เห็นค่ะไม่ได้อยู่ในกล้องค่ะ ของเท้ง เวทมนต์เป็นคนมีคนถามว่าเวทมนต์เป็นคนจีนเหรอคะ เวทมนต์
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่คนจีนใช่ไหมคะ
เสื้อค่ะ
ของเท้ง อันนี้แตกไหมคะตกบ่อยๆแตกไหมคะ
ไม่แตะ
แตกไม่แตกโอเค
กันดีด้วยค่ะกันน้ำด้วยค่ะ
โอเค
แล้วทุกคนจะมีนะคะ
เอา
ลิปจุฬาเฮิร์บ
โอเค ทำไมวันนี้ถึงเปาเดินเซเว่นถึงอยากได้ลิปจุฬาเฮิร์บคะ ทำไมคะทำไมแม่มนไปดูมาจากไหน
ในทีวีในโฆษณา
ใครโฆษณาคะ
คงสวย
หรอแล้วทำไมแม่มนถึงอยากได้ลิปจุฬาเฮิร์บมาทาปาก ปากไว้มนชมพูอยู่แล้ว
หนูอยากทาปากให้แม่เพราะมันกันน้ำด้วย
ยี่ห้อลิปจุฬาเฮิร์บเนี่ยเหรอ
เหมือน ค่ะ
แม่มนรู้เยอะนะคะ โอเคแม่มนคุยกับคุณผู้ชมหน่อยต่อ อ่ะ ป๊าป๊าลุกไปไม่ได้ลูกหยิบอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ยป๊าป๊าลุกไปปุ๊บไลฟ์สดมันไม่ให้ไลฟ์ละเขาอะ ไม่มีอะไรแล้วลูกหมดละ
อ่ะเจาะน้ำหอมดียังไม่หมด
น้ำหอมโอเคน้ำหอมโอเค ชอบมากเลยนะคะน้ำหอมเนี้ย
ค่ะ
น้ำมนต์ฉีดน้ำหอมด้วยเหรอคะ
เข้าจมูก เฮ้ย
รีวิวน้ำหอมได้ด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับหัวใจนะครับอ่ะ
ป๊าป๊าไปไหนไม่ได้แล้ว
ใช่ป๊าป๊าได้เดินไปเอาพาให้เวทมนต์ไปรีวิวไม่ได้แล้ว แต่คุณแม่ก็มาแล้ว เดี๋ยวป๊าต้องไปปิดบ้านก่อนยังไม่ได้ไปปิดบ้านเลย
เฮ้ยป๊าป๊าอยากชี้
ทำให้มัน ตรงกันดิ
ช่วยด้วยนะ
น่ารักมากลูกเวทมนต์ทุกคนชมเวทมนต์น่ารักมากลูกคนดู 7,000 กว่าคนแล้วนี่ทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเรานะครับ เฮ้ย
มีเอฟเฟกต์หรือปะ
เฮ้ย
มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ดีดีเวทมนต์เท่ดีเห็นนะ อย่าติดสวยลูกเราต้องเท่ด้วยเฮ้ยไม่เอาลูก
มาปุ๊บปุ๊บ
เวทมนต์ไปเล่นคุณผู้ชมปวดหัวหมดเอารูปเดียวพอ ไหนเราหลบไปดิให้คุณผู้ชมดูดิอะไรอ่ะมันคืออะไร มันคือเวทมนต์กับป๊าป๊าเฮ้ย เฮ้ย คือรูปที่เราถ่ายกันเหรออ๋อ โอเค
อันนี้ดิปชั่น
อืม
ตัวป๊าป๊าตลกมาก
เวทมนต์มานั่งดิมานั่งบนเดี๋ยวคุณผู้ชมก็เห็นอยู่นี่เออนั่งให้เห็นเต็มๆเลยเออ จะไปนอนแล้วนะคะบอกทุกคนก่อน
ป๊าป๊าลองยกขึ้นไหมโอเค
ไหนเราหลบดิ เฮ้ย ไม่ได้ลูกโป๊โป๊เปลี่ยนก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวคนดูปวดหัวลูกไม่เอาปิดยังไงอะปิดยังไงอะปิดไปก่อน เฮ้ยไม่ได้ลูกไม่ได้ คุณตา อ๋อ อะไรของหนูเนี่ย
เฮ้ยพี่กูว่า
เฮ้ย เฮ้ย พอแล้วลูกพอแล้วลูกไม่เอาไม่เอาคุยกับคุณผู้ชมเป็นมนไม่เอา คุณตากับพ่อ คุยกับคุณผู้ชมก่อนไม่เอาไม่เอา ปิดยังไงเนี่ย ปิดยังไงอะ
เดี๋ยวทำเอง
ไหน ปิดก่อน
เอามัน คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเขาปิดก่อน
ไม่ได้มันไปขึ้นอะไรไม่ได้นะ อ๋อรู้แล้วป๊าป๊ารู้แล้ว คุณผู้ชมเขานี่อยู่เขาดูอยู่เห็นไหม ขอโทษด้วยนะครับแป๊บนึงนะครับอะไรวะเนี่ยปิดยังไงวะ
ผมยาว
โอเคปิด วางไว้ก่อนลูกวางเอามานั่งดีๆนั่งดีๆ เอามานั่งดีๆ
ตื่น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  เฮ้ย
พ่อเหมือนผู้หญิงเลยอะเปลี่ยนดีๆลูกเปลี่ยนดีๆ
โอเคดูเขาให้แบบว่าเป็นผู้ชายให้ได้
คุยกับคุณผู้ชมก่อนคุยกับคุณผู้ชมดีๆก่อนไป คุยอย่างเงี้ยแหละเอาคุยกับคุณผู้ชมก่อนอ่ะไม่เป็น
อันนี้ก็เป็นคลิปของเราผู้ชม
โอเคอันนี้แหละอันนี้หนูน่ารักอ่ะขอบคุณคุณผู้ชมก่อนไปหนูไปนอนได้แล้วลูกไม่ต้องรีวิวแล้ว คุณผู้ชมก็รู้ว่าหนูนอนดึกแล้วขอบคุณก่อนขอบคุณทุกท่านก่อน
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับไปเวทมนต์หายไปแล้วขอบคุณทุกคนน่ารักทุกคนเลย